เปิดคฤหาสน์หรูกลางเมืองไฮโซสุมณี พร้อมคลังของสะสมโบราณมูลค่าล้านล้าน ต้องบอกเลยว่าแวดวงเซเลบและไฮโซไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้สำหรับคุณสุมณีคุณเกษม หรือเธอมีฉายาว่าบาร์บี้เมืองไทย กับภาพลักษณ์อูฟูหรูหราอลังการตาแตก อย่างล่าสุดคุณสุมณีก็ได้เปิดบ้านให้รายการเคหสถานบานปลายในตอน เปิดบ้านและของสะสมมูลค่าล้านล้านของคุณสุมณี ซึ่งคุณสุมณีเปิดเผยว่า เฉพาะที่ดินเปล่าๆไม่รวมอาคาร ราคาอยู่ที่ 6,000 ล้านบาท ตารางวาละ 6 ล้านบาท และเป็นตึกที่สูงที่สุดหลังแรกในประเทศไทยเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว ราคาตอนนั้นอยู่ที่ราวๆ 30 ล้านบาท ทั้งนี้คุณสุมณียังเล่าว่าความบานปลายของบ้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่ง เช่นรูปปั้น ที่ทำจากหินขาวอ่อน ไม่มีตำหนิ ราคารูปปั้นอย่างเดียวก็ 10 กว่าล้านบาทแล้ว ทางด้านห้องรับแขกใหญ่เป็นเฟอร์นิเจอร์หลุยจริงๆ และมีการเปิดแอร์ให้ทุกวัน เพราะกลัวว่าเฟอร์นิเจอร์จะเสียหาย หากเสียจะส่งไปซ่อมก็ลำบาก ขณะที่ห้องทานอาหารโต๊ะและเก้าอี้ต่างๆ ขนมาจากอิตาลี มีอายุราวกว่า 40 ปี ราคารวมแล้วก็หลายสิบล้านบาท